ผมจะมารีวิวติดตั้งหน้างานพัฒนาการนาราสิรินะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณพี่นครินทร์คุณพี่วราพรเป็นอย่างสูงที่มอบหมายให้เรามีโอกาสได้แสดงผลงานในครั้งนี้นะครับ เป็นสักทองแท้นะครับ ไม้เกรด A งานเกรดพรีเมียม ถึงเป็นสีโอ๊กเม็ดมะขามก็เห็นลายไม้ไม้เกรด A นะครับ หนาตึ๊บมาตรฐานไม่มีแอ่นไม่มีโก่งไม่มีงอนะครับ คุณลูกค้าลองดูงานได้นะครับ สักทองแท้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะงานจะ finish มาก ถ้าคุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานพรีเมียม งานตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณลูกค้านะฮะมีที่ WP Furniture ที่เดียวนะฮะเป็นสักทองแท้เจ้าแรกและเจ้าเดียว เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกงานคุณภาพเกรด A นะครับเนี่ยคุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวอันต่อไปเลยนะครับ คุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนิดนึงครับ เราจะไปดูตู้เสื้อผ้าดูพื้นดูตู้โชว์นะครับ ตอนนี้เสร็จ 95%แล้วฮะเหลือเก็บงานอีกรอบเดียวนะครับ คุณลูกค้า เห็นไหมครับ พื้นเนี่ยกริบมากเลยฮะคุณลูกค้าเห็นไหม กริบตึ๊บมากๆเลย เห็นไหมครับ พื้นหน้า8นะฮะยาว2 เมตร up นะฮะเนี่ยเรียงแบบ freedom เลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ เนี่ยเป็นตู้โชว์นะครับ เห็นไหมครับลูกค้า ไม้เกรด A งานเกรดพรีเมียม อยู่ได้ตลอดเป็นมรดกตกทอดนะครับ ไว้ในห้องนอนไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์นิกา ไม่มีสารก่อพิษ ไม่มีสารก่อมะเร็งนะฮะไม่มีสารกำจัดปลวกนะครับ เพราะไม้สักแก่ปลวกไม่กินมอดไม่กินอยู่แล้วนะครับปราศจากสารเคมีปราศจากสารก่อภูมิแพ้สารก่อมะเร็งนะครับ ถ้าคุณพี่ใช้เคมีกำจัดปลวกก็เอาสารเคมีเข้าบ้าน แล้วก็เป็นสารระเหยสารตกค้างนะครับ เนี่ยเรามาดูตู้เสื้อผ้าด้านนี้นะครับ เนี่ย หน้าบานเป็นไม้แผ่นเดียวไม้ใหญ่งานเข้าลิ้นยุสกูเดี๋ยวผมจะเปิดดูตู้ให้คุณลูกค้าดูนะครับ เนี่ย เหลือแค่ทำความสะอาดแล้วก็เก็บพื้นนะครับ เนี่ยใส่ไฟเรียบร้อย เห็นไหมฮะด้านหลงด้านหลังขัดทำสีหมด หน้าบานนี้เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ เนี่ยด้านบนเนี่ยเป็นไม้แผ่นเดียวแผ่นใหญ่นะครับต้องเป็นไม้แก่เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปี ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอด ดีต่อสุขภาพเปิดตู้ไม่ได้กลิ่นแสบตาแสบจมูกนะครับ คุณลูกค้าเรามาดูกันเรื่อยๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ลูบมาเนี่ยลื่นลื่นไม่ได้ลื่นธรรมดานะฮะ ลื่นปื๊ดเลยนะครับ คุณลูกค้า และด้านหลังบานเนี่ยจะใส่กระจกเงาไว้ด้วย จะกริบมาก สองตัวได้นะฮะแล้วไม่ตกนะฮะอุปกรณ์อย่างดีครับ คุณลูกค้า หน้าบานเป็นแผ่นเดียวนะครับ คุณลูกค้า เห็นไหมครับ เนี่ย ใส่บัวเก็บฝ้าเรียบร้อยมีกล่องม่านคุณลูกค้าเห็นไหม กริบมากเลยฮะ อันนี้เป็นหัวเตียงนะครับ ไม้แท้คุณพี่อยู่กับ natural ปลวกไม่กินมอดไม่กิน คุณพี่นอน8ชั่วโมง สร้างภูมิคุ้มกันของคุณพี่เสริมภูมิไม่ทำลายภูมิ และพื้นนี่ก็กริบมาก เนียนกริบเลยครับคุณลูกค้า สวยกิ๊บมากเลยนะครับเนี่ย เราจะไปดูตู้เสื้อผ้านะครับเนี่ย อันนี้เป็นกระจกสี เงาชานะครับคุณลูกค้าเห็นไหม หน้าบานก็เป็นแผ่นเดียวหลังกระจกเงาก็เป็น ไม้นะฮะไม่มีไม้อัดนะฮะไม้แท้อยู่ได้ตลอดเนี่ยฮะ ไม้ดีเราทำแต่ไม้แท้อย่างเดียวไม้อัดไม่ได้ทำและเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเพราะว่าไม่ได้ทำไม้อื่นเลยหน้าลิ้นชักอะไรเป็นไม้แผ่นเดียวหน้าบานเป็นไม้แผ่นเดียวคุณลูกค้าเห็นไหม กริปเลยนะครับเนี่ยมีลิ้นชัก สวยมากงานพรีเมียมลูกค้าลองดูนะฮะเนี่ยขัดทำสีหมดแม้กระทั่งด้านล่างเนี่ยผมจะให้ดูนะฮะเนี่ยขัดทำสีเหมือนด้านบนเลยนะครับเนี่ยลูกค้าเห็นไหมครับ กริปเกรด A ไม้เกรด AA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะฮะอันนี้เป็นบานเลื่อนตัวนี้เป็นบานเก่าเอามา renovate นะแต่ก็เข้ากันนะฮะ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะ ไม้ดีงานเกรดพรีเมียมแล้วงานเข้าลิ้นยึดสกรูอย่างดีนะครับคุณลูกค้า อันนี้ใส่ไฟแล้วนะครับเห็นไหมครับในห้องน้ำนี้ใส่บานแล้วคุณลูกค้าเห็นไหม กริบเลยลิ้นชักเห็นไหมครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับเนี่ย งานจะพรีเมียมมากเลยเห็นไหม กริบเลยนะครับคุณลูกค้าให้ดูนะฮะเนี่ย งานพรีเมียมมากฮะ เห็นไหมครับเนี่ยเราไปดูกันเรื่อยๆเลยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึง เห็นไหมครับคุณลูกค้า ลื่นเนียนกริบเรียบเนียนอันนี้ 95% แล้วนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปนะครับเนี่ยที่บานประตูนะฮะเดี๋ยวจะมาติดบานนะฮะเนี่ย ใส่ซับใส่วงกบอย่างดีนะครับคุณลูกค้าเห็นไหม เป็น2บานลักษณะสไตล์โรงแรมเลยเปิดเข้ามานี่แกรนมากเลยนะครับเนี่ย คุณลูกค้าเห็นไหม อันนี้ก็ renovate แล้วก็ทำให้ลูกค้านี่คือเฟียมเปลี่ยนสีแล้วฮะเห็นไหมฮะเข้ากันมาก คุณลูกค้าเห็นไหม บานนี้กริบมากมีซับวงกบด้วย เห็นไหมครับคุณลูกค้า คลิปนี้อาจจะรีวิวยาวนิดนึงเพื่อให้เห็นคุณภาพของงานนะครับเนี่ย คุณลูกค้าเห็นไหม กริบเลย มันจะเข้ามากเลยนะฮะเนี่ย เห็นไหมครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าจะได้รู้ว่างานคุณภาพเกรดพรีเมียมตอบโจทย์ของคุณลูกค้าที่ต้องการลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดนะฮะ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญ expert งานเรียบงานพรีเมียมงานเรียบร้อยหน้าบานเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับคุณลูกค้าเห็นไหม กริบเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เราให้ดูนะฮะเนี่ย เห็นไหมกริบข้างล่างข้างบนขัดทำสีหมดอันนี้เป็นห้องซักล้างนะครับเนี่ยจะมีเครื่องซักผ้า คุณลูกค้าเห็นไหม กริบหมดเลยอันนี้เอาของเก่ามา adapt ใช้เข้าของใหม่นะครับเนี่ย คุณลูกค้าเห็นไหม กริบอ่ะสวยอ่ะหน้าบานเป็นแผ่นเดียวนะฮะย้ำนะครับคุณลูกค้าอันนี้ก็กุผนัง มีบานเลื่อนก็เป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีไม้เกรด A งานคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะครับเนี่ย ทำได้ทุกแบบตามความต้องการของลูกค้าแต่มีแต่ไม้เกรดคุณภาพอย่างเดียวมีแต่ช่างฝีมือคุณภาพโดยช่างเฉพาะทางนะครับเนี่ย ลูกค้าเห็นไหมอันนี้เป็น island ของเก่าผสมของใหม่เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับคุณลูกค้าคลิป เนี่ยติดมือจับอะไรก็เรียบร้อยแล้ว นะฮะเนี่ยครัวบนครัวล่างอันนี้เป็นตู้เก่าเดี๋ยวมา renovate ใหม่นะครับเนี่ย นี่เป็นบานเก่าอันนี้เป็นมุ้งลวดสแตนเลสสตีล304นะฮะเนี่ย เห็นไหมครับคุณลูกค้า หน้าบานเป็นแผ่นเดียวไม้เกรด AAA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะฮะเนี่ย เดี๋ยวจะมาขัดทำความสะอาดแล้วก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยลูกค้าดูก่อนได้นะครับงานคุณภาพเกรด A อย่างเดียวอุ๊ยแขวนช้อนวางมีดเป็นไม้สักแท้ ทำสะอาดง่ายปลวกไม่กินมอดไม่กิน ครัวนี้สำคัญไม่มีสารเคมีคุณพี่ก็ทำกับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติแล้วก็หน้าบานเป็นแผ่นเดียวไม้เกรด A งานเข้าลิ้นยึดสกรูแล้วก็งานเรียบร้อยมากเราใช้เครื่องพ่นสีเหมือนพ่นสีรถยนต์เป็นสิบๆรอบแล้วก็เดินลูกผ้าลูกประคบทำไมต้องใช้พ่นเพราะว่าไม้แก่เซลล์มันจะใหญ่พ่นแล้วให้ดูดลึกลงเนื้อไม้ถ้าใช้แปรงทา 3-4 รอบเต็มใช้นานๆไปมันจะร่อนพลาสติกนะครับเนี่ยอันนี้เป็น sideboard ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สวยกิ๊บจากภายในสู่ภายนอก อุ๊ยช้อนตะเกียบมีดโอเคเลยด้านล่าง ขัดทำสีเหมือนด้านบนเนี้ยบกริบฮะ ไม้เกรด A สีโอ๊กก็เห็นลายไม้เพราะไม้ดี นะครับสีโอ๊กก็เห็นลายไม้โอ๊กเม็ดมะขามเพราะไม้ดีนะครับอันนี้เป็นมุ้งลวดสแตนเลสสตีลนะฮะเนี่ยไม่ใช้บานเกล็ดเพราะใช้เป็นไม้ใหญ่ผ่านะฮะกรีดเซาะร่องทำยากมากไม้เกรด A งานคุณภาพเกรดพรีเมียมจริงๆนะครับคุณลูกค้ายังไงวันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว finish ผมจะมารีวิวให้ดูใหม่โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณลูกค้าขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ